เร็ว172กำลังจะเข้าทางหลีกสถานีนครชุมนะครับ น่าจะรอหลีกกับขบวน261นะฮะ
บอกเหนือใต้กลับไปทางประธาน ให้แดงไว้ให้แดงไว้เดี๋ยวประแจเรียบร้อยเดี๋ยวบอกให้เข้ามาจอดไม่เป็นไร ประแจใต้เรียบร้อยยัง
แม่หนูเห็นเปล่า
ใช่ ถ่ายทอดสัญญาณ ให้เขียวเข้ามาประแจทางประธานถูกต้องให้เขียวเข้ามา ให้เขียวเข้ามาพอก็รอ261เข้าเลยครับเข้ามาเลยประแจทางประธานถูกต้องครับ
เดี๋ยวไปดูขบวน261กันนะครับ
นี่ยังกลับทันนะเนี่ย ไม่ทันก็กลับโคลก
นั่น
เดี๋ยวไปต่อโครามเอา ของเหลือเยอะอยู่เลย
ดีได้ ดีได้นี่เข้าลีก
ไม่เป็นไรหัวหินเขาขายกันมาหมดแล้ว มีค่าเท่ากัน ดีว่าไอ้นครชุมมันจอด ถ้าเป็นหลังสวนไม่จอดวิ่งผ่านเลย
เดี๋ยวรออยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวขี่ไปให้ที่นู่นนะ ที่พกล เนี่ยพอเข้าบางเงี้ยเราไม่ได้ทำอะไรไอ้นี่พอปล่อยก็ต้องกลับมาแบบที่ไอ้ก๊อตไปหาเองอะ จำไว้ เดี๋ยวรอวงไอ้แป้งเอาวงมาให้มัน เดี๋ยวให้มันให้ไปให้นู่น มึงไม่เอาไอ้นั่นบอติดมือแต่ไอ้ก๊อตมันรู้เอง ห่วงให้ลูกน้องที่ชานเลยพี่172รอบ่วงนะพี่นะรอบ่วง แม่ชีรอก่อนนะรออยู่ด้านนี้ก่อนรออยู่ด้านนี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยไป261โดยสารเรียบร้อยพี่เดินทางต่อเลยครับ ไม่ที่ข้ามตรงนี้ก็ได้มาไม่ที่ข้ามตรงนี้ก็ได้ครับ ไม่ที่ ข้ามเลยครับข้ามเลย รีบเดินเลยรีบเดินเลย ขึ้นไปครับขึ้นไปแล้วข้ามเลย เอาลืมนะ ครับผมรีบนะ เดี๋ยวรอมารอนี่มารอนี่รอแป๊บ แป้งบอก74ด้วยให้บวกนะ นี่ให้นี่ เอาขี่รถเครื่องมาให้นู่น ให้รับจ้าง จะให้พอกล้อนะให้พี่คนขับรถด้วย พื้นเลย แป้งพอขับรถด้วย นาฬิกาเลย
ห่วงทางสะดวกกำลังเอาไปส่งให้ปกรนะครับ
172ลูกน้องผมเอาบ่วงไปให้แล้วพี่ไปแต่ทางสองถูกต้องออกได้เลย
น้ำล้างขี้ไม่หมดแล้ว
เดินทางต่อเลยพี่61ครับ ปองปอง17251 17251ฝึกไว้จะได้เป็นเนี่ยมันจะช่วยกันจะช่วยสถานีเขาได้รู้ว่า เพราะว่าไอ้
นายสถานีพี่สุเมธนะครับ ที่เห็นใส่เป็น เสื้อมีเสื้อสะท้อนแสงเป็นเสื้อกั๊กด้วยก็จะเป็น คนงานที่ทาง บริษัทรับเหมานะครับส่งมาช่วยงานนะครับ เนื่องจากได้ทำการรื้อระบบอาณัติสัญญาณเดิมออกไปนะครับ ให้กำลังคนไม่พอนะครับ ผู้รับเหมาจึง จัดส่งคนงานมาช่วยนะครับ ซึ่งก็ได้รับการอบรมแล้วก็อยู่ในความดูแล พนักงาน รางรถไฟอีกทีหนึ่ง